ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแจกตัว Strong Head นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะแจกอยู่ใน Discord นะครับ สามารถเข้ามาเอาได้ในลิงก์ดิสข้างล่างเลยนะครับ เข้าลิงก์ดิสมาแล้วก็เข้ามาเอาได้เลยนะครับ นี่นะ ผมก็จะแจกเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมีอธิบายคร่าวๆก็จะมีหัวแข็งนะครับ มาช่วยคีย์ง่ายนะครับ อันนี้หัวแข็งก็จะเป็นหัวแข็ง100นะ หัวแข็งเลือดลดปกตินะครับ โดนคีไม่ตายนะครับ ก็ตัวนี้นะ สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ ไม้ก็ไม้คีง่ายนะครับ อะไรประมาณนี้นะ add friend นะครับ add หัวแข็งให้เพื่อนได้ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ดิสข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าลิงก์ดิสข้างล่างนะครับ มาเอาของได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครั้งเธอไม่ชัวร์คงต้องกลัวจะผิดหวัง แต่ก็ยอมเธอแค่ลองมองที่ฉันเราอาจดูคล้ายกันแต่บางครั้งก็ต่าง แม้ว่าทุกเรื่องไม่เป็นไปตามต้องการ แค่เธอและฉันได้มาเจอกันตรงกลาง พยายามมีความสุขไปกับการเดินทาง ไม่ว่าเราหัวเราะหรือจะร้องไห้ ผู้คนมากมายแต่ก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ก็เพราะแค่เธอที่คอยวุ่นวายมาทำให้เขินและทำให้ใจสบาย และทุกครั้งที่เจอมันทำให้เริ่มคลับคล้าย ว่าเธอเสียเธอไปแล้วฉันจะใจสลาย ต้องส่งรักเดียวที่มีให้เธอสินะให้ตาย เธอมาใกล้ทำให้ใจที่ยังคงเหงาเปล่าเปลี่ยว ได้เปลี่ยนไปเริ่มสดใสจากที่เคยสีเสียวหากจะขอค่อยๆแบ่งใจเธอรับไว้สักเสียว แต่ฉันนั้นมีแค่